สวัสดีเพื่อนๆและกัลยาณมิตรทั้งหลาย ก่อนที่ทุกท่านจะรับชมคลิป ฝากกดติดตาม กดไลค์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ชาวราศีสิงห์ถือได้ว่าเป็นราศีที่ห้าของปีโหราศาสตร์ และสัญลักษณ์ทางโหราศาสตร์ที่เป็นที่รู้จักกันดีของชาวราศีนี้ได้แก่สิงห์นะครับ ชาวราศีสิงห์เป็นคนที่มีความคล่องแคล่ว เป็นคนที่มั่นอกมั่นใจในตัวเองเป็นอย่างมากนะครับ และน่าทึ่งเป็นอย่างมาก พวกเขาได้รับการยอมรับว่าเป็นนักจัดการนักบริหารที่ดีนะครับ ด้วยความสามารถของพวกเขาเองทำให้พวกเขาสามารถที่จะขึ้นเป็นผู้นำและสามารถสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนรอบข้างได้อีกด้วยนะครับ คนราศีนี้มีลักษณะเป็นผู้นำโดยกำเนิดอยู่แล้วนะครับ พวกเขามีความสามารถรอบด้าน มีความมั่นใจในตนเอง และสร้างสรรค์ผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนั่นเองนะครับ ด้วยความสามารถนี่เองจึงทำให้ชาวราศีสิงห์อยากได้อะไรก็จะได้นะครับ อยากได้เวลาอยากได้ความสำเร็จเขาก็จะไขว่คว้ามาให้ได้นั่นเองนะครับ
สวัสดีกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ถือได้ว่าเป็นโอกาสที่ดีที่อาจารย์มาทำคลิปดึงพลังงานดีๆให้กับกัลยาณมิตรนะครับ วันนี้ขออนุญาตมาในหัวข้อ ข่าวดีเกี่ยวกับอะไรบ้างที่จะทำให้คุณใจฟูก่อนสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะครับ ก่อนจะเข้าไปรับฟังอาจารย์ก็ต้องขอเกริ่นไว้เหมือนเช่นทุกคลิปนะครับว่าคำทำนายนี้เป็นการสุ่มพลังงานเป็นภาพรวมนะครับ ไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่ง ดังนั้นแล้วอาจจะมีตรงกับบางท่านและก็ไม่ตรงกับบางท่านนะครับ ขอให้กัลยาณมิตรที่เข้ามารับฟังเก็บแต่สิ่งที่ดีกลับไปนะครับ ถ้าใครอยากดูดวงรายเดือนก็เข้าไปวิวดูในคลิปดวงรายเดือนนะครับ ก่อนจะเข้าไปรับฟังเนื้อหาอาจารย์ขอเป็น ตัวแทนให้กับทุกๆท่านนะครับ จับไพ่เพื่อเช็คพลังงานในวันนี้ ว่าพลังงานจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ ขอให้เช็คพลังงานกันก่อนนะ ถ้าพลังงานตรงก็ให้เปิดดูเนื้อหาในข้างในต่อไปนะครับ ถ้าไม่ตรงก็ปิดคลิปนี้ไปได้นะครับ อาจารย์ขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่บริเวณนี้ ขอให้พลังงานออกมาตรงด้วยนะครับ เอาละครับ พลังงานไพ่ที่เปิดขึ้นมาวันนี้ พลังงานที่ได้วันนี้นะครับ มันเป็นพลังงานแห่งความมึนงง เป็นพลังงานที่ไม่ค่อยเข้าใจกับดวงชะตา ขอขยายความตามนี้นะครับ หมายความว่าในช่วงที่ผ่านมาตัวคุณนี้นะครับ ได้พยายาม เขาเรียกว่าปรับปรุงตัวเอง พยายามพัฒนาตัวเองนะครับ พยายามดึงตัวเองเข้ามาในเส้นทางที่ถูกที่ควร สวดมนต์ทำสมาธิทำบุญอะไรต่างๆนานานะครับ เนื่องจากว่าชีวิตที่ผ่านมาคุณนั้นเจอปัญหา เจออุปสรรคมากมาย ดังนั้นแล้วปัญหาต่างๆจึงดึงคุณเข้ามาในเส้นทางแห่งธรรม แต่คุณทำไปสักพัก คุณก็เกิดคำถามนะครับว่าเมื่อไหร่สิ่งที่ดีๆจะเข้ามาในชีวิตสักที คุณก็เลยงงๆนะครับ และสำหรับบางท่านในช่วงที่ผ่านมานะ มีบริษัท มีโปรเจกต์ มีโครงการหลายๆโครงการที่จะทำให้คุณชื่นใจ ได้เริ่มติดต่อเข้ามาหาคุณแล้วนะ และคุณก็มีความหวัง คุณก็ยังรอคอย แต่มันก็ไม่ได้สักที แต่ใจลึกๆคุณก็หวังว่าอยากจะได้โปรเจกต์นั้น นี่ก็คือพลังงานของวันนี้นะครับ คือคุณปรับตัวเอง คุณจูนตัวเองเข้ามาถูกทางแล้ว บางท่านมีสิ่งดีๆเสนอเข้ามาแล้ว แต่มันยังไม่เกิดผล มันยังไม่สำเร็จ คุณยังรอคอยอยู่นะครับ ทีนี้เข้ามารับฟังเนื้อหานะ ถ้าพลังงานตรงกับตัวเองนะครับ ข่าวดีเกี่ยวกับอะไรบ้าง ที่จะทำให้คุณใจฟูก่อนสิ้นปีนะครับ ตามพลังงานไพ่ที่ขึ้นมาในวันนี้นะครับ หมายความว่าในอดีต ในช่วงที่ผ่านมาคุณได้รับข่าวดี ได้รับการทาบทาม การติดต่อเจรจามาบ้างแล้วนะครับ ทำให้คุณนั้นนะเกิดมีความหวังขึ้นมาว่าจะมีโอกาสในเรื่องของการงานเข้ามา ซึ่งโอกาสเนี้ยจะทำให้ชีวิตคุณพลิกฟื้นกลับขึ้นมาในทางที่ถูกที่ควร หรือจะเป็นโอกาสที่จะทำให้คุณได้เงินก้อนอาจจะไม่ใหญ่มาก แต่จะเป็นเงินก้อนที่สำคัญที่จะเข้ามาคลี่คลายปัญหาที่คุณประสบพบเจอณปัจจุบันเนี่ยให้มันเบาบางลงให้คุณมีเวลาที่จะสู้อีกครั้งนะครับ แต่คำถามคือคุณคิดว่าเมื่อไหร่มันจะได้เริ่มสักที เมื่อไหร่เขาจะยืนยันเขาจะ confirm สักที ตามพลังงานไพ่ที่ขึ้นมาวันนี้นะครับ อาจารย์อยากจะบอกว่าทุกอย่างที่คุณคิดเอาไว้มันจะได้ มันจะสำเร็จนะครับ แต่อาจจะเป็นไปแบบช้าๆในชนิดที่คุณ
แบบ อาจจะรอไม่ได้ คือมันช้ามากนะครับ โปรเจกต์ที่คุณรออยู่มันช้ามาก เขากำลังคุย เขากำลังวางแผน มันมีหลายขั้นตอนนะครับ มันอาจจะเป็นไปกลางเดือน หรืออาจจะเป็นไปปลายเดือนตุลาคมเลยก็ได้ที่คุณจะได้รับโปรเจกต์ แต่ยังไงให้คุณดีใจ ให้คุณชื่นใจเอาไว้ว่าสิ่งที่คุณคาดหวังมันมาแน่นอน แต่มันอาจจะมาช้านะครับ ดังนั้นแล้วตามหัวข้อว่าคุณจะได้อะไรที่จะทำให้คุณใจฟูก็คือ งานโปรเจกต์หรือโครงการหรือคุณสมัครงานอะไรต่างๆที่คุณคาดหวังว่าถ้าคุณได้ตรงนี้แหละ มันจะเปลี่ยนชีวิตคุณ นั่นคือจะเข้ามาเปลี่ยนชีวิตคุณจริงๆนะครับ แต่มันอาจจะเข้ามาช้ามาก จนทำให้คุณเริ่มถอดใจ เริ่มไม่มีกำลังใจในช่วงนี้นะครับ คำแนะนำให้ที่ขึ้นมาในวันนี้ คุณไม่จำเป็นที่จะไปต้องรอของที่มันเป็นของคุณหรอกครับ หมายความว่าอะไรที่มันคู่ควรจะเป็นของคุณ เขาจะมาในเวลาที่เหมาะสม ดังนั้นแล้วช่วงนี้ถ้าได้ฟังคลิปนี้แล้วนะครับ ขอให้ใช้เวลา ในการทำมาหากินในเรื่องอื่น ตั้งอกตั้งใจนะครับ ทำทุกวันให้ดีที่สุด อย่ารอว่าฉันรอโปรเจกต์นี้ ห้าแสน สองแสน ล้านหนึ่ง สองล้าน แล้วช่วงนี้ฉันไม่ทำอะไร ฉันรออย่างเดียว แบบนี้ไม่ได้นะครับ ตื่นขึ้นมาในแต่ละวันขอให้คิดว่าวันนี้ ฉันจะทำอะไรเพื่อที่ มันจะเป็นประโยชน์ให้กับชีวิต มันจะทำให้ชีวิตมีความเจริญก้าวหน้า หรือ มันจะทำให้มี รายได้เข้ามา ในกระเป๋า มากขึ้นนะครับ ประมาณว่าทำให้ตัวเองเกิดความสุขในแต่ละวัน มันจะดีที่สุด แล้วสิ่งที่คุณหวังไว้ มันจะเดินทางเข้ามาหาคุณเร็วกว่าปกตินั่นเองนะครับ และพลังงานไพ่ที่ขึ้นมาแนะนำนะครับว่า ไม่ว่าสิ่งที่คุณคิดอยู่ตอนนี้ ปัญหาอุปสรรคต่างๆ มันจะเข้ามากระทบนะครับ อย่าใจร้อน พยายามใช้สติในการแก้ไขปัญหา เพราะดวงชะตาคุณจะเจอกับความเครียด เจอกับปัญหาต่างๆ ที่มันเข้ามากระทบจิตใจให้เราเกิดความกังวล ดังนั้นแล้วขอให้รู้ว่าสิ่งที่ดีๆมันรออยู่ข้างหน้านะครับ วิธีรับมือวิธีแก้ไขคือให้ตั้งสติ ให้ใจเย็นๆนะครับ ไม่ว่าจะเจอปัญหามากน้อยแค่ไหนก็อย่าท้อ ให้คิดอยู่เสมอว่าไม่มีอะไรอยู่กับเราจีรังหรอกครับ ไม่ว่าจะเป็นการเงิน ไม่ว่าจะเป็นความสุข ไม่ว่าจะเป็นความทุกข์ ทุกอย่างมันมีเวลาของมัน ดังนั้นแล้วสำหรับใครที่เจอปัญหารุมเร้าอยู่ ณ ตอนนี้ได้ฟังคลิปนี้แล้วอาจารย์ก็ขอให้ กำลังใจก็ขอให้ต่อสู้ว่าปัญหา มันไม่สามารถที่จะอยู่กับเราได้ตลอดชีวิต ความสุขก็ไม่สามารถที่จะอยู่กับเราได้ตลอดไป ดังนั้นแล้วทุกอย่างมันมีเวลาของมันนะครับ ขอให้ตั้งใจ ขอให้อดทน ขอให้สู้ ความทุกข์ที่เจออยู่ไม่นานมันจะหายไปนะครับ เราเดินทางมาถึงสุดท้ายนะครับ ว่าบทสรุปของคลิปนี้ว่ามันจะเป็นอย่างไรนะครับ บทสรุปก็คือว่าสิ่งที่คุณปรารถนา สิ่งที่คุณตั้งใจเอาไว้ มันจะเกิดผลสำเร็จแก่ชีวิตท่าน ทำให้ท่านมีความสุขเพียงแต่ว่าก่อนที่มันจะเดินทางไปถึงจุดที่มันมีความสุข ท่านจะต้องเจอปัญหาเจอขวากหนามมากมายที่จะเข้ามาทดสอบความอดทนอดกลั้นของชีวิตนะครับ ขอให้เข้าใจว่าเส้นทางนี้ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบนะครับ จะโรยด้วยกลีบเขาเรียกว่าขวากหนามมากมาย แต่สุดท้ายเมื่อคุณไปถึงจุด ที่คุณต้องการเมื่อถึงเมื่อคุณไปถึงเส้นชัยแล้ว คุณจะรู้สึกว่ามันมีคุณค่ากับชีวิตมากที่สุด สิ่งที่คุณเพียรพยายามมา มันทำให้คุณภูมิใจ ทำให้คุณมีความสุขมากที่สุดนะครับ เอาละครับ นี่ก็คือพลังงานดีๆในวันนี้นะครับ กัลยาณมิตรท่านใดหากมีโอกาสเข้ามารับฟัง รู้สึกว่าพลังงานมันตรงกับตัวเอง และเส้นทางชีวิตมันตรงกับตัวเอง ก็ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ออกไปด้วยนะ เพื่อให้กัลยาณมิตรท่านอื่นๆ ได้มีโอกาสรับฟังจากการแชร์ของท่านนะครับ ถ้าเขาฟังแล้วเขาได้เอาคำแนะนำไปปรับใช้กับชีวิตเขา แล้วมันเกิดประโยชน์ไม่มากก็น้อย มันก็จะได้เกิดเป็นบุญกุศลต่อๆกันนะครับ สุดท้ายก่อนจากอาจารย์ก็ขออวยพรให้ทุกๆท่านเลย จงมีสุขภาพที่แข็งแรง คิดสิ่งใดก็ขอให้สมดังใจปรารถนา ขอให้ความสุขเดินทางมา โดยฉับพลันนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ สวัสดีครับ